ธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล ระบบบ้านเย็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจากตราช้าง
กลับเข้าสู่เกมเนรมิตนะครับการแข่งขันตอนนี้ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว การก่อสร้างก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ถือว่าตอนนี้ทั้งสองทีมเน้นตกแต่งภายในกันอย่างเดียวนะครับ ทีมสีขาวตอนนี้เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าชนะเกมที่สามนะครับส่วนทีมสีแดงครับต้องพบกับอุปสรรคแน่นอน และอุปสรรคนี้ก็ทำให้เสียเวลาในการก่อสร้างด้วย ส่วนอุปสรรคจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันดีกว่าครับ
เวลา สิบนาฬิกา ช่างทีมสีแดงวัดตำแหน่งในการติดกระเบื้องลายมิกกี้เมาส์ที่ได้รับเป็นรางวัลมาจากเกมแรกสองชุดตรงบริเวณเคาน์เตอร์ภายในโรงอาหาร และตรงบริเวณเคาน์เตอร์ล้างจานครับ ทางด้านทีมสีขาวก็ยังคงขมักเขม้นในการตกแต่งผนังภายในบริเวณโรงอาหารกันล่ะครับ
ก็จากเกมที่สามที่พวกเราเขาเรียกว่าแพ้พ่ายแพ้ไปนะคะก็
พ่ายแพ้ ยอมแต่โดยดี
ตอนนี้เราก็เลยต้องมาเจอกับอุปสรรคนะคะก็คือการ
ซ่อม
ซ่อมแซมเก้าอี้แล้วก็โต๊ะนะคะที่เสีย
อันนี้ก็ไม่เรียกอุปสรรคลูกนะเราทำให้กับโรงเรียนเอาบุญ
ฮะ
ครับ
ไม่ไม่ในเกมเขาเรียกว่าอุปสรรค
อ๋อเหรอคะ
อืมเราต้องมาโดนทำโทษ
เป็นเป็นทำให้เรา
ได้ได้ได้
อ่า
เดี๋ยวเราซ่อม
อย่าเรียกว่าเป็นอุปสรรคเลยครับเพราะถือว่าเป็นการสร้างเพื่อให้กับน้องๆอย่างที่แม่น้อยว่าจะดีกว่านะครับ
ไม้มัน เราจะต้องซ่อม
ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ชิ้นไม้
ใช่
แล้วไงต่อครับ
หน่อย
โอ้แมนมากๆ นี่ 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 การออกกำลังกาย
จริงๆก็ดูไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะ
เออสนุกดีนะลองไหม มันก็
อ่าเดี๋ยวเราต้องอีกสักข้างหนึ่ง
ไบเซ็ปไตเซ็ปได้อยู่
ข้างอีกข้างหนึ่งหนึ่งข้างหนึ่ง
อ่า นี่นี
มันล็อกมากเลย
่
ตราช้างสมาร์ทบอร์ดเหนียวทนด้วย Firm and Flex กระเบื้องและสุขภัณฑ์คอตโต้ ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อสินค้าหลากหลายครบครันทุกระบบท่อต้องท่อตราช้าง
และตอนนี้นะครับถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับนั่นคือการลงคะแนนโหวตนะครับซึ่งการลงคะแนนโหวตนั้นก็เสียงก็จะมาจากนักเรียนผู้ปกครองคุณครูนะครับและทีมไหนจะได้คะแนนจากการโหวตมากที่สุดต้องไปตามชมกันนะครับ
จากโรงอาหารไม้หลังเก่าที่ผุพัง กลายมาเป็นโรงอาหารหลังใหม่ที่สวยงาม จากหลังคาที่รั่วเป็นรูโหว่ กลายมาเป็นหลังคาใหม่สีสันสดใส การตกแต่งภายในอาคารที่เอาใจน้องๆหนูๆ อีกทั้งยังให้ความรู้ขั้นตอนในการล้างมือที่ถูกสุขลักษณะตามคอนเซ็ปต์ที่ทั้งสองทีมได้วางเอาไว้
และขณะนี้นะครับภารกิจในการสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนบ้านหนองเมานะครับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับทางด้านหน้านะครับคือกลุ่ม ผู้ที่จะมาลงคะแนนเสียงนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบท่านนะครับอันประกอบไปด้วยผู้นำชุมชนนะครับคณะครูผู้ปกครองและนักเรียน ของพื้นที่แห่งนี้นะครับสวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การโหวตลงคะแนนเสียงนะครับผมจะเปิดโอกาสให้ผู้ลงคะแนนเสียงทุกท่านนะครับ เข้าชม นะครับโรงอาหารเพื่อตัดสินใจนะครับว่าท่านจะลงคะแนนเสียงให้ใครพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมเชิญชมครับ
แล้วก็ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้ง เจ็ดสิบ คนจะได้เข้าไปชมโรงอาหารหลังใหม่เพื่อตัดสินใจเลือกผู้ชนะกันแล้วล่ะครับ โดยเข้าชมทางฝั่งของทีมสีแดงก่อนครับดูเหมือนน้องๆจะสนใจการ์ตูนบนผนังมากเลยนะครับเนี่ย แหมเด็กๆก็ชอบการ์ตูนกันละครับ ทีมสีแดงมีเครื่องชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง และจัดบอร์ดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ความรู้แก่เด็กๆอีกด้วยล่ะครับ มาดูผลงานทางฝั่งของทีมสีขาวกันบ้างครับ ถ้าทางพี่หุ่นยนต์จะเป็นขวัญใจของน้องๆแล้วนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้ง เจ็ดสิบ ท่านจะได้ลงคะแนนเพื่อเลือกโรงอาหารของทีมที่ตัวเองชอบกันแล้วล่ะครับใครจะเป็นผู้ชนะ มาลุ้นกันครับ
และตอนนี้นะครับ การเข้าชมนะครับเพื่อตัดสินใจก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ และเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วล่ะครับคือช่วงเวลาของการโหวตลงคะแนนนะครับรักชอบ สีไหนโหวตให้สีนั้นนะครับพร้อมไหมครับ เชิญลงคะแนนครับ